สวัสดีค่ะประการมาพาชมกุหลาบดอกใหม่นะคะต้นที่ซื้อมาพร้อมกันแปดต้นนั่นแหละค่ะนี่นะคะเป็นดอกกุหลาบสีส้มนะคะสีส้มปูนๆค่ะแล้วมีลายนะคะลายขาวๆในดอกไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะน่าจะเป็น t o ปิคอลซันเซ t ตไหมคะนี่ค่ะดอกตูมเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะนี่ค่ะกำลังติดดอก เนี่ยประการปลูกใส่กระถางมาต้นเขาก็แข็งแรงพอสมควรแล้วค่ะประการก็เลยไว้ดอกดูเนาะว่าเป็นสีอะไรนี่ค่ะมีหลายตูมนะเวลาบานบานหลายวันนะคะบานทนด้วยแล้วก็เออบานดอกใหญ่ค่ะนี่ดอกใหญ่มากๆเลยนะแล้วเวลาบานเนี่ยค่ะก็จะเป็นอย่างนี้มีกลิ่นหอมอ่อนค่ะน่าจะเป็น t r o p i c a l sunset เนาะซึ่งเมื่อก่อนประการชอบพูดว่า โทรปีคาน่าซันเซ็ตมีน้องบอกว่าประการชอบเอามาผสมกันค่ะคือประการไม่ทราบจริงๆค่ะไม่ได้เอามาผสมกันนะคะคือทางทางสวนนะคะเขาจะเขียนมาบอกประการแล้วประการก็จะจำเนาะทีนี้บางทีเราก็พลาดนะเนาะเนี่ยค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเราก็สามารถที่จะแก้ไขทุกเรื่องราวที่เราพูดผิดไปให้ให้ถูกต้องค่ะเพราะว่าประการเนี่ยพูดชื่อกุหลาบ ผิดบ่อยมากๆเลยนะคะตอนเล็กๆโอ้มีบางต้นนะคะที่พูดชื่อมาอยู่นั่นแล้วแต่ถึงเวลาแล้วมันไม่ใช่ค่ะนี่นะคะอับราฮัมดาบี้เนี่โอ้โดอกใหญ่มากเลยค่ะสามนิ้วนะคะแล้วออกดอกทุกวันค่ะตัดไปทุกวันเลยนะคะตัดไปใส่แจกันทุกวันเลยค่ะแล้วดอกเขานะคะเนี่ยสีสวยมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะประการแค่นี้ประการก็พอใจแล้วค่ะนะคะไม่ต้องมี หลายสายพันธุ์มากมายค่ะแค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะสำหรับเรานี่ค่ะมีตั้งหลายโดกนะคะนี่ดูสิคะมีหลายโดกแล้วก็ประการก็ได้มาอีกต้นหนึ่งเนาะนี่ประการก็ตัดโดกไปแล้วค่ะนี่แต่ตัวนี้ประการลงดินไว้สามต้นแล้วเนาะอับ,บราฮัมดาบี้แล้วอีกหนึ่งต้นที่อยู่ในกระถางนี่ก็ตัดเมื่อวานนี้ตัดไปสี่ห้าโดกค่ะไปใส่เจกันเนาะเพราะว่าฝนตกค,ค่ะแต่วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ นี่ค่ะต้นของเขานะคะกิ่งก้านเขาจะอ่อนค่ะโดกใหญ่แล้วกิ่งก้านเขาจะอ่อนดูสิคะกลีบเขานะคะก็จะมีมลรงบ้างค่ะเล็กน้อยเนาะแล้วก็ปล่อยไปค่ะไม่ต้องไปถือสานะคะนี่ค่ะดูสิคะอับราฮัมดาบีนะคะก็จะมีหนอนนี่ค่ะมีหนอนเป็นตัวอย่างนี้เลยนะนี่เป็นบุ้งนี่บุ้งสีดำๆนี่ค่ะนี่ค่ะเน้นอูอู้อู้อออออ้ นี่ค่ะประการหินแล้วประการก็จะจับเลยค่ะทําไมถึงกล้าจับคะเพราะว่าเขาตัวเล็กกว่าประการเนาะตัวเล็กกว่าเราเยอะมากเลยค่ะนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะปล่อยไปนี่ค่ะอับบาฮามดาบี้นะคะดอกเขาสีสวยมากๆเลยนะคะมีทั้งดอกตูมดอกบานเล้วนะคะโอ้ประการว่าโอเคมากๆเลยค่ะกุหลาบหน้าฝุนนะ ถึงจะหน้าฝนนะคะใบก็จะร่วงบ้างก็จะเป็นดายแบกบ้างเป็นเออเชื้อราบ้างก็ช่างเขาค่ะปล่อยไปค่ะนะคะอันนี้ก็คือสโคเมดค่ะสโคเมดประการมีน้องบอกว่าบานได้แค่วันเดียวไม่นะคะประการว่าเขาสามารถบานได้สามสี่วันอยู่นะเพราะว่าเมื่อเช้านี่ประการมาเด็ดออกไปสองดอกซึ่งก็บานหลายวันแล้วค่ะนี่ค่ะอับบาฮัมดาบีเนาะ ที่มาตรงนี้ค่ะคือจะให้ดูกุหลาบสีเหลืองประการเนี่ยดอกใหญ่มากค่ะมีกลิ่นหอมนะออกเหลืองส้มๆค่ะนะคะออกสีเหลืองส้มๆเนี่ยดอกนี่ก็สวยค่ะนี่ดอกใหญ่มากเลยค่ะนะคะไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวประการก็จะต้องตามหาชื่ออีกเนี่ยค่ะปลูกกุหลาบแล้วบางทีเราไม่รู้ชื่อเนาะเราก็จะต้องค่อยๆตามหาไปค่ะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ก็เรียกเขาดอกดอกสีเหลืองอะประมาณนี้ค่ะนะคะ แต่ถ้าอันไหนรู้ชื่อแล้วประการก็จะเรียกชื่อเขาอย่างอันนี้ก็คือมาเชลค่ะนี่มาเชลนะคะต้นยังไม่จเจริญเติบโตสักเท่าไหร่เลยนะในขณะที่ประการก็ผสมดินปลูกเหมือนกันกันกบในกระถางนะคะก็อ้าวรอดูต่อไปค่ะรอดูต่อไปเนี่ยค่ะซื้อมาพร้อมกันสโคเมีใหญ่ไปโตไปอย่างมากเลยค่ะนี่โตกิ่งก้านยาวเลยค่ะนี่นะคะอ่าบาฮัมดาบีประการนี่สุดยอดมากมากเลยนะคะสามต้น ที่ลงดินเนี่ยค่ะโอเคมากๆเลยค่ะใบก็ธรรมดาค่ะก็จะมีร่วงบ้างเนาะก็จะเหลือไว้ปรุงอาหารอยู่ค่ะนะคะเขาก็คงจะต่อสู้นั่นแหละเนาะกุหลาบก็ต่อสู้กับธรรมชาติเหมือนกันนะคะปรับตัวเข้ากับธรรมชาติเหมือนคนเรานี่แหละเนาะอยู่ในสถานการณ์ไหนเราก็ต้องปรับตัวเข้าหากับสถานการณ์นั้นค่ะหาวิธีเอาตัวรอดเนาะนี่แหละคือมนุษย์ค่ะนะคะพืชก็เหมือนกันค่ะเขาก็มี เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะเขาก็พยายามปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมของบ้านเราเนาะกุหลาบก็เหมือนกันนะคะนี่ค่ะประการจะนําเสนอนี่ค่ะเวเบอรี่นะคะโอ้ยดกใหญ่มากค่ะแล้วสีเขานะคะสวยมากเลยค่ะนะคะเนี่ยค่ะตรงโฟมมากๆเลยแล้วประการตัดไปแล้วก็จะแตกยอดใหม่มาค่ะนี่ค่ะก็จะมียอดใหม่ยอดเขาเรียกว่าย,ยอด ยอดเสริมเนาะยอดเสริมนี่ค่ะ,น,คะน้องๆค่ะดอกนี่ที่ประการบอกว่าเป็นสีเม็ดมะปรางนะคะนะคะเป็นสีม่วงเม็ดมะปรางข้างนอกนะคะเป็นสีม่วงเม็ดมะปรางข้างในก็จะเป็นแดงมง่วงๆค่ะนี่ค่ะแต่กิ่งก้านเขายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะกิ่งก้านเล็กนะคะประการว่าดอกเขาก็ประมาณสองนิ้วครึ่งค่ะเป็นกุลาบดอกขนาดกลางเนาะไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวค่อยๆตามหาชื่อไปนะคะหรือว่าน้องๆไหนมีนะคะนี่ดอกลักษณะแบบนี้ค่ะมีกลิ่นหอมนะคะเป็นสีเอ่อแดงเม็ดสีแดงม่วงๆค่ะเหมือนกับเม็ดมะปรางนะคะที่ประการพูดนะคะนี่ค่ะออกดอกเป็นดอกเดียวนะคะออกดอกเป็นดอกเดียวนะน่าจะเป็นกุหลาบต,ตัดดอกแล้วไม่มีหนามค่ะเออใช่ค่ะน้องๆค่ะเป็นกุหลาบที่ไม่มีหนามนะคะเหมือนกับเบบลี่เหมือนกันนะคะเบบลี่ก็ไม่มีหนามเนาะ เออค่ะน่าก็จะเป็นกุหลาบตัดดอกอยู่ในโทนของเขาเรียกว่ากุหลาบตัดดอกค่ะนะคะนี่ค่ะกิ่งก้านสาขาก็โดนแมลงโดนหนอนกัดไปนะคะนี่อันนี้ก็โดนแมลงโดนหนอนกัดค่ะมูลสตูนของประการมือละกีนก็ยังไม่ ทิ้งประการไปค่ะยังอยู่กับประการนะคะบานแรกๆก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะพอบานานานๆเข้าก็จะเป็นขาวครีมแล้วก็เขียวๆนะคะนี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้ใบก็จะมีใบจุดใบเหลืองใบลาบ้างค่ะเป็นธรรมชาติเนาะประการปล่อยไปค่ะนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็บูริเบอร์นะคะนี่สีพอตากแดดนานๆแล้วนะคะเขาก็จะเป็นมีกรีบเป็นสีออกม่วงแดงๆผสมเข้ามาค่ะอย่างนี้ค่ะ เวลาที่ดอกเขาสมบูรณ์นะคะดอกเขาจะใหญ่มากแล้วก็ซ้อนกันมากแต่อันนี้ดอกไม่สมบูรณ์ค่ะนะคะคือต้นเขาแก่แล้วเนาะต้นนี่เข้าปีที่สามแล้วนี่ค่ะกุหลาบพวกนี้นี่เข้าปีที่สามแล้วสี่ต้นน,นี่เนาะนี่นะคะมีเอ่ออะไรนะสวิตดีไรเนาะที่ประการตั้งชื่อให้เขาเนาะแล้วก็อันนี้ก็บูริเวอร์แล้วอันนี้ก็มอรรากีนนะคะอันนี้ก็มูนสโตนค่ะ นะคะเป็นกุหลาบที่อยู่ในกระถางมาเข้าปีที่สามจะเข้าปีที่สี่แล้วค่ะนี่เนาะนี่ค่ะประการจะเบื่อมากๆเลยค่ะมาเรงชอบมาเจาะรูค่ะนี่นะคะเอาไม้มาเสียบแล้วเอาอะไรมาเสียบแล้วก็ยังเจาะค่ะน้องๆค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะปล่อยไปเนาะอ,อันนี้ก็เนี่ยค่ะสามกระถางนี้ประการาจะเอาออกแล้วก็จะเอาตรงนี้ขุดหากุหลาบต้นที่สวยๆค่ะมาลงตรงนี้สักต้นหนึ่งนะคะ ให้เขาลงดินดีกว่าประการว่าเนาะนี่ค่ะโลบดีอของประการลงดินแล้วใหญ่โตวสวยงามมากๆค่ะนี่นะคะเนี่ยประการต่อซุ้มให้เขาตั้งสามสี่ชั้นเลยในะให้สูงไปโน่นเลยค่ะนี่นะคะแล้วดอกเขาสวยมากๆนะคะน้องๆคะ่ะทุกคนคะ่ะดูสินะคะสะโคเมดค่ะค่ยไม่ใช่คะ่ะโลบดีอค่ะน้องๆคะ่ะ ลบดีออนะคะนี่ดอกเขาจะบานแบบนี้แล้วก็บานทนบานนานด้วยนะตอนแรกตูมเขาก็เล็กๆเนาะแต่พออนั่นปั๊บนี่คะะเขาก็จะ,อะ,อออะ,ะ,จะดอกใหญ่อยู่นะแล้วมีกลิ่นหอมด้วยค่ะนะคะสวยงามอยู่นะคะดอกตูมเขาก็จะเริ่มจะเริม่มติดตแข็งแรงค่ะนี่ค่ะโอ้นี่ค่ะกุหลาบพวกนี้นะคะนี่เห็นไหมต้นนี้โทปีคาหน้านะคะไปแล้วค่ะกลับดาวไปอีกแล้วต้นนี้ก็กําลังจะตามไปค่ะนี่อันนี้ก็คือ อะไรนะไดนามิกค่ะนะคะไดนามิกโอ้ต้นเขาเก่แล้วค่ะนะคะใช้เวลาอยู่กับประการมา3าปีแล้วค่ะนะคะอยู่ในกระถางนี่ตั้งแต่ประการเริ่มปลูกรอดแรกนั่นแหละแต่ก็มันไม่พร้อมกันค่ะบางทีก็เอาตามมาทีหลังค่ะโอ้ต้นนี้ค่ะจะไปแล้วค่ะอะไรนะซาเฟียค่ะน้องๆค่ะดูสิกิ่งก้านดำหมดเลยค่ะเนี่ยปีนี้นะคะประการเจอ ได้แมกลุมเรามากๆเลยค่ะนี่อันนี้เหลืองเฉลิมพระเกียรติประการก็ยังอุตส่าห์อยู่ค่ะนะคะคอยดูซิก็ค,คงจะอยู่ได้อีกไม่นานหรอกดูทรงแล้วนี่เนาะนี่ค่ะโอ้ดูทรงก็คือรู้ลักษณะท่าทางแล้วนะคะน่าจะไม่รอดค่ะไม่ถึงหน้าหนาวแล้วค่ะนี่เดี๋ยวก็กินไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยๆประการตัดออกมันก็จะลามกินไปเรื่อยๆนี่ค่ะอันนี้ก็ไปแล้วค่ะทงสามกิ่งเหลือก,กิ่งเดียวค่ะนี่เหลือก,กิ่งนี้กิ่งเดียวคอยดูซิว่าจะไปถึงไหนนะคะ ก็นี่ค่ะหัวกระโหลกก็แห้งเกลือแล้วค่ะนี่น่ากลัวจะหมดอายุแล้วค่ะนะคะหมดอายุแล้วแหละเนาะก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะก็ยังเหลือนี่ค่ะเอ่อสีม่วงอะไรเหรอมิดในบูค่ะน้องๆค่ะเนี่ยประการมาตรงนี้ค่ะประการเหม็นเหมือนหนูตายค่ะกลิ่นแรงมากๆเลย โอ้นี่ค่ะที่ปลูกลงดินช่วงเดือนก่อนเดือนมีาานะที่ประการปลูกก่อนนะช่วงนี้เนาะคอนสเตนท์ค่ะคอนสเตนท์สามต้นนะคะก็ให้ดอกผ,ผลผลิตดีมากๆเลยค่ะนะคะดูสิคะลักษณะดอกของเขาสีสวยมากค่ะประการเน่ะชอบใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าเขานะคะให้ดอกตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะดูสิคะเวลาเขาบานบานนานๆนะคะเขาจะสวยแบบนี้เลยคะ่ะบานเป็นทรงจานแล้วกรีบเยอะมากคะ่ะน้องๆนี่ค่ะคอนสแตนต์น,นะคะเป็นกุหลาบเก่าแล้วคะ่ะเก่าแล้วปลูกนานแล้วนะคะมาอยู่ในประเทศไทยเรานานแล้วนะคะจนเขาเปลูกไปจนถึงไหนถึงหนึ่งแล้วเนาะแต่ประการก็เพิ่งจะได้มาปลูกก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะนี่ค่ะอลิซันดีนคะ่ะประการเนี่ยตัดไปตั้งหลายโดกแล้วนะคะ แต่เ,เขาก็ยังสามารถบานมาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าต้นเขานะคะพร้อมเพียงกันมากๆเลยค่ะตรงนี้สามต้นเนาะนี่ค่ะโอ้แต่ละโดกแต่ละต้นนะคะประการก็ตัดไปเรื่อยนะคะตัดไปใส่แจกันค่ะแต่เขาไม่ทนค่ะจะบังคับเขาไม่ได้ค่ะมันเป็นลักษณะของพันธุ์เขาเนาะ เราไม่สามารถที่จะมีเทคนิคหรือว่าวิธีการอะไรที่จะทําให้เขาอยู่กับเราบานได้สักสี่ห้าวันค่ะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะก็คือเป็นลักษณะของเขาค่ะเป็นลักษณะของเขาแบบนี้นะคะเราก็ต้องยอมรับเนาะเราก็ต้องยอมรับว่าเขาเออเขาอยู่ได้ประมาณสองวันสามวันแค่นี้ค่ะถ้าเราตัดไปใส่แจกกันนะคะเราก็สามารถที่จะอยู่ต่อได้อีกสักวันสองวันนะคะแล้วถึงเวลาเขาก็จะล่วงค่ะเป็นตามธรรมชาติของเขานะคะ พันของเขาเป็นแบบนี้ลักษณะของเขาเมื่อมาอยู่ในประเทศไทยมันเป็นแบบนี้นี่ค่ะดูสิคะดอกเขาสวยมากเลยอเล็กซันดีนโอปรกากันนี่ชอบใจมากๆเลยนี่ค่ะน้องๆค่ะยุงก็มากัดค่ะขนาดเป่ายังไม่ไปเลยคันนี่อุย้ยเอาขาซะหน่อยอย,ยุงเนยุงหนา้นาก็จะลกลัวเป็นยุงลายค่ะเราอยู่มากแล้วเนาะนี่ค่ะดอกของอเล็กซันดีนนะคะ มีให้ชมเรื่อยๆค่ะยังไม่ละต้นไปไหนนะคะดูสิคะนี่ก็พอมีให้ดูเนาะพอมีให้ดูพอมีให้ชมค่ะข้างบนก็มีข้างล่างก็มีค่ะนะคะประการว่าแค่นี้ก็พอใจแล้วเนาะพอได้ดูค่ะพอได้ดูพอได้ชมประดับบ้านไปนะคะไม่ได้ทําเป็นธุรกิจอะไรเลยกิ่งไหนที่ประการเอาไปเสียบบางอันก็เป็นค่ะบางอันก็ไม่เป็นนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็ ขินดาบ,บูค่ะสวยมากทรงสวยมากๆเลยค่ะเป็นกุหลาบสีม่วงนะคะสวยจริงจริงค่ะนี่นะคะเอาขินดาบ,บูประการบานหลายดอกแล้วก็กำลังติดดอกใหม่ก็มีค่ะนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะต้นไหนที่เป็นไดแบ็กประการก็จะค่อยๆตัดริมออกไปนะคะอันไหนมันอยู่ได้ก็ให้มันอยู่ไปค่ะอยู่ต่อไปนะคะ ก็คือประการไม่สามารถที่จะไปบังคับให้เขาอยู่หรือให้เขาไปได้หรอกค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเราดูแลเขาดีแล้วนะคะทําดีที่สุดแล้วผลตอบแทนออกมาเราก็ได้ดูดอกเขามาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะถ้าเขาจะมีเชื้อโรคแล้วเขาจะไม่อยู่กับเราก็ปล่อยเขาไปค่ะนะคะนี่ค่ะแครมาแตงก็พุ่มใหญ่มากๆเลยนะคะโอ้โออกดอก แต่บ้านไม่ทนค่ะนะคะมะนาวร่วงอีกแล้วค่ะงงค่ะนี่สามสี่ลูกเลยได้ต้องเก็บนี่ค่ะเคมาแต่งนะคะกิ่งบนกิ่งล่างมีหมดเลยสีสวยด้วยค่ะนะคะอันนี้ก็คาล่ค่ะนี่มาตรงนี้นะคะคาล่คารีสปิริตออฟวีดอมค่ะนี่ค่ะคาเลมแแรงมาลมา,ายก็มาตอมนะคะนี่คาล่เป็นทรงถ้วยค่ะนะคะ ทรงถ้วยสวยงามนี่ค่ะดูสิคะตูมเขาดอกเขาสีสันสวยงามมากๆค่ะอันนี้ก็สปิริตออฟฟิโดมค่ะนี่กำลังบานค่ะกำลังเย้มย้มนะคะนี่อันนี้บานแล้วนะคะดอกสมบูรณ์ก็มีดอกไม่สมบูรณ์ก็มีค่ะนะคะจะให้สวยงามเสมอไปก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเออบางทีกุหลาบแต่ละต้นเนาะเขาจะดูดซึม ดูดซับสารอาหารไปได้ไม่เหมือนกันค่ะบางต้นก็ดูดซึมซับอาหารได้เร็วได้เก่งเนาะบางต้นก็สูดซึมซับอาหารได้ไม่เร็วไม่เก่งค่ะนี่ค่ะมะนาวร่วงลูกใหญ่มากเลยนะคะกำปั้นเด็กน้อยเลยนี่ประการเก็บไปทุกวันค่ะทํามะนาวโดองก็แล้วทําอะไรกินอีกชงบีบชงกินกับน้ําตาลก็แล้วค่ะนี่ค่ะนุ่นค่ะอีกลูกหนึ่ง นี่ค่ะผลผลิตสวนครัวนะคะประการไม่ได้ปลูกนะครับพี่สาวปลูกค่ะแต่พี่สาวนะคะเขาอยู่โคราชเนาะลุงก็ไม่ค่อยสนใจเนาะเขาเป็นผู้ชายเรื่องพวกนี้นะคะเขาไม่ค่อยสนใจประการก็เลยต้องเก็บค่ะไม่เก็บมันก็จะเน่าเนาะนี่ค่ะเก็บทีนึงก็จะได้วันละสามลูกสี่ลูกค่ะพอได้ยังโดกอยู่ค่ะยังมีเยอะอยู่นะสาเหตุเพราะอะไรคะก็เพราะว่าประการเอากุหลาบมาปลูกใกล้ๆแล้ว ประการก็ใส่ปุ๋ยกุหลาบเนาะมะนาวก็ได้กินด้วยค่ะนะคะได้กินด้วยลเลยแหละรับรองว่าได้กินด้วยแน่นอนค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนมะนาวไม่ได้งามขนาดนี้ค่ะแต่พอประการเอากุหลาบมาปลูกค่ะนี่เอามาปลูกใกล้ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรแมนติกตูๆหรือว่านี่ค่ะอีเทลเบอร์อรกานะคะก็ให้ดอกอีกแล้วค่ะนี่ ดอกเขาสวยมากๆเลยนะนี่นทรงตูมเขามีมาแมลงมาเกาะค่ะนี่อันนี้บานแล้วก็จะเด็ดโอ้ยออ้ยร่วงเห็นไหมคะนี่แล้วน้ำก็จะคมมากๆค่ะไม่เก็บแล้วค่ะนี่ค่ะดอกของฮันติงตันนะคะ ดอกสมบูรณ์ก็มีดอกไม่สมบูรณ์ก็มีเป็นธรรมดาค่ะนี่นะคะกุหลาบสีเหลืองอ่อนตัวนี้เหลืองครีมค่ะก็ยุงกัดค่ะนะคะสีเหลืองครีมตัวนี้ก็หอมมากๆเลยนะคะอืนี่ค่ะฮันติงตันนะคะดอกสวยมากเลยนะนี่ดอกซูมสวยมากๆกั่ะนี่อันนี้บานแฉ่งเลยนี่นะคะนู่นคะ่ะโอ้ โโคนัทไอค่ะโดกใหญ่มากค่ะบานจนหงายกาไปเลยนะคะนี่อ่าประการไม่ได้เอากระป๋องมาใส่กีบกุหลาบค่ะตากทุกวันค่ะน้องๆค่ะตากทุกวันฝนก็ตกบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะบางทีก็ไม่อยากจะตากแต่ก็เสียดายค่ะประการเป็นคนเสียดายข้าวของมากๆเลยค่ะนี่โคโคนัทไอนะคะโอสวยค่ะน้องๆค่ะแล้วดูสิคะนี่นี่ค่ะเข้าบาน ความที่ข้อบานแล้วก็โดนแดดค่ะวันนี้วันนี้แดดแรงมากๆเลยนะนี่ค่ะมีแมงมวยมาจะกัดกินด้วยนะแมงมวยค่ะแล้วโคโค้นดไอยก็เป็นกุหลาบที่มีหนามเล็กน้อยค่ะหนามไม่เยอะนะคะเดี๋ยวประการจะมาเอากันไกลมาตัดดีกว่าค่ะสะาเกสองลูกนี้ก็ใกล้จะเก็บได้แล้วค่ะน้องๆนนะคะเก็บไปเชื่อม,อมเสือ้อนี่ค่ะประการว่าน่าจะเก็บได้แล้วเนาะ าตาเขายะมากเลยค่ะตาเขายะแล้วเดี๋ยวจะเก็บไปเชื่อมดีกว่าค่ะโอ้นะคะเมื่อวานนี้ประการก็ตัดแต่งตัดแต่งมงคือค่ะตัดแต่งออกดอกที่ลุยแล้วอะไรแล้วนะคะประการก็ไม่ค่อยได้ตัดเนาะก็ตัดค่ะแล้วเขาก็ล่วงค่ะนะคะเขาก็ล่วงนี่ค่ะช่อของ เลนนี่บูค่ะเลนนี่บูนะคะสวยมากเลยค่ะช่อนี้ดูสิคะห้าหกดอกค่ะบานพร้อมกันละมุนมากๆเลยนะคะวันนี้แคเพิ่งบานค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะสีม่วงอ่อนๆค่ะนะคะม่วงสวยๆเลยนี่ค่ะห้าดอกบานพร้อมกันสวยมากๆค่ะแล้วนี่ค่ะมงคือของประการก็บานได้นะคะนี่ค่ะบานสุดๆได้แค่นี้เองนะ ไม่เคยบานใหญ่โตบานกว้างเหมือนคนอื่นเขาเลยนะบ้านอื่นสวนอื่นนะคะเขาบานกว้างมากๆเลยฮองประการบานได้แค่นี้ค่ะนี่เป็นส่งถ้วยถ้วยครึ่งครึ่งถ้วยค่ะนะคะมงคือค่ะน้องๆค่ะประการใหญ่เขาบานเยอะๆค่ะพอเห็นบางทีไปดูในเพจเนาะเห็นเขาเนี่ยค่ะมันตูมแบบนี้เลยนี่ตูมแล้วทีนี้เขาก็ไม่บาน่ะก็คะแค่นี้ละค่ะบางทีเห็นไหมประการยังเอานิ้ว ต้องมาเอานิ้วครี่ช่วยเขาเลยค่ะไม่งั้นเขาก็ไม่บานค่ะนะคะโอมีหลายดอกหลายต้นก็ดีค่ะต้นนี้ไม่มีดอกต,ต้นโน้นมีดอกค่ะก็ดูหลายไปนะคะบางทีประการพาชมกุหลาบค่ะประการไม่ได้พาชมครบนะไม่ได้พาชมครบเลยค่ะเพราะว่าบางต้นประการก็เ,เว้นไปนะคะก็คือบางทีเขาก็มีดอกค่ะแต่ประการบางทีก็ บางทีก็ไม่ได้พาพาชมค่ะนะคะนี่ค่ะอย่างเลดบาคาล่านะคะนี่เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะตอนนี้มีอยู่สามสี่ต้นเนาะเขาก็กําลังค่ะกําลังจะกลับดาวกันแล้วแหละเพราะว่าให้ดอกมานานแล้วเนาะนี่อันนี้สีส้มค่ะกุหลาบสีส้มเก่าของประการแล้วนี้ค่ะการิทคัสเซนนะคะเหลือต้นเดียวค่ะจากเมื่อก่อนมีอยู่สามสี่ต้นเนาะประการเนะี่ยเลี้ยงไปแบบปล่อยๆค่ะไม่ได้ดูแลเขาเต็มที่นะคะ บางทีนะคะการที่เราดูแลเขานะคะดูแลเต็มที่ไม่เต็มที่ไม่รู้ค่ะรู้แต่ว่าเราก็ปลูกเขาตามธรรมชาติแบบบ้านๆน,นี่แหละค่ะนะคะประการไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่ได้เอาเออฮอร์โมนหรือว่าอะไรมาฉีดเลยนะคะประการก็ทําอย่างที่เคยบอกนะคะก็คือมออีกาแฟมี เปลือกไข่อะไรบางทีประการก็ใส่ค่ะใส่ไปนะคะไม่ได้เออไม่ได้ว่าจะต้องใส่ตามสูตรตามวันนะคะประการก็ถ้าเห็นว่าเออวันนี้ว่างแล้วก็เขาคงจะพองแล้วแหละอะไรประมาณนี้ค่ะประการก็จะจัดการหามาใส่ค่ะนะคะนี่ค่ะดอกสีส้มก็ล่วงค่ะล่วงแล้วก็โอ้จะได้ค่ะ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลเขาค่ะนี่ค่ะวันนี้เอ่ออันนี้ก็คือลาวิลลาคอตตาค่ะโอ้ยุงกว่็น้อนี่ค่ะลาวิลาคอตตาดอกนี้มาเกิดข้างล่างค่ะนี่กำลังเย้มๆนะคะนี่สีออกเหลืองส้มๆนะคะนี่ค่ะลำต้นของเขาใหญ่มากเลยนะใหญ่ขึ้นไปนู่นเลยค่ะนี่ใบร่วงก็เลยทำให้เห็นกิ่งก้านเขา ได้ง่ายขึ้นนะคะนี่ค่ะ CPM ก็เหมือนกันโอ้โหโอ้นี่ค่ะเลนนี้บูก็กำลังออกดอกนู่นค่ะคอเดสจูบิลี่ข้างบนค่ะมูแรงค่ะนะคะมูแรงก็ออกดอกเต็ม ok เลยค่ะข้างบนนะคะคือกุหลาบประการนะคะถ้าไม่ได้ตัดมาใส่แจก,กันก็จะไม่เห็นเลยละคะ่ะเพราะว่าอยู่ข้างบนค่ะสูงมากเลยค่ะสามเมตรเลยนะคะนี่ โอ้สูงมากๆเลยค่ะโดกใหญ่มากเลยนะคะนี่ตูมเขานะคะไม่ว่าจะเป็นคอเด j จูบิลี่ไม่ว่าจะเป็น ilee, มูแรงค่ะสูงแข็งแรงแข่งกันขึ้นไปเลยค่ะแล้วนี่ค่ะซัมเมอร์ทามก็บานทุนมานานมากๆเลยนะคะน้องๆดูสิคะกิ่งก้านสโสดสโองมากๆเลยค่ะโดกเขาประการก็ปล่อยค่ะปล่อยตามธรรมชาติเลยนะเนี่ยเล็กสันดินประการต้นนี้ก็โอเคมากๆเลยนะคะกิ่งก้านเขาค่ะเออ กุหลาบค่ะน้องๆค่ะปลูกไปเถอะค่ะนะคะค่อยๆปลูกไปวันนี้ประการเสียงเหนื่อยๆไหมคะเหมือนประการเหนื่อยๆเนาะเออมันเหนื่อยกับอะไรก็ไม่รู้เนาะข้าวก็กินอร่อยอยู่นะวันนี้ประการต้มโค้งค่ะต้มโค้งป่าที่เข้าลมควันนะคะประการไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีมาเนาะประการก็ซื้อมาค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็อะไรนะเบียร์ทีสค่ะเบียร์ทีสนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะนะคะเราปลูกเขาใส่ใจเขานะคะดูที่กิ่งกระดงย่อยเขาก็ใหญ่มากมากเลยนะคะนี่ขึ้นมานี่ค่ะนี่ก็ภาวนาให้อย่ามีมะเรงอย่าให้มีแมงจะกระตูมมากัดค่ะนะคะเพราะว่าเราอุตส่าห์เนาะอุตส่าห์ใส่ปุ๋ยอุตส่าห์ดูแลนะคะกระถางเบอร์สิบห้านิ้วเองนะนี่ค่ะอันนี้ก็ภูมิกันนี่กําลังติดดอกกาลังเต็มนะคะนี่นะคะ ว่าประการก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะคะเหนื่อยกับอะไรก็ไม่รู้ค่ะบางทีเนาะการอยู่คนเดียวนาน,านเกินไปค่ะมันไม่ดีค่ะน้องมันต้องออกไปเที่ยวเนาะมันออกต้องออกไปเที่ยวออกไปพบปะสังสรรค์บ้างเนาะประการว่าจะไปทาพาสปอร์ตค่ะจะไปเที่ยวหลวงพระบางจะขึ้นรถไฟไม่รู้เขาทาได้กี่วันกี่วันได้ก็ไม่รู้เนาะใครมีความรู้เรื่องการทาพาสปอร์ตเพราะว่าประการเคยไปทําที่กรุงเทพฯค่ะเมื่อก่อน ที่ในจังหวัดประการไม่มีเนาะแต่เดี๋ยวนี้ในจังหวัดประการมีแล้วค่ะเขาทําอยู่ที่ The Mall เดอะมอลเนาะแต่ประการไหนะยังไม่เคยไปทําที่นี่ค่ะครั้งแรกประการเคยไปทําเพราะว่าตอนนั้นไปเที่ยวพมา่าไปเที่ยวลาวไปเที่ยวสิงคโปร์ค่ะนะคะก็เลยได้ทําที่นี่มันก็หมดอายุไปแล้วเนาะหมดไปแล้วก็เลยว่าจะไปทําใหม่ค่ะที่นี้ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมันประมาณสามหรือห้าวันนี่นะคะ่ะได้โขงมาเนาะ คือประการว่าอยากจะไปเที่ยวหนองคายแล้วก็จะตะลิดไปขึ้นรถไฟค่ะจะลองไปดูเนาะจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็จะอัปเดตเรื่องราวมาให้น้องๆกับพี่ๆเพื่อนๆลูกหลานทุกคนได้ชมเนาะเพราะว่าชีวิตนี้มันก็มีแค่นี้ละค่ะอยู่บ้านไปก็เท่านั้นแหละเนาะไปหาเที่ยวบ้างเนาะอุ้ยยุงกัดค่ะโอ้นี่ค่ะเลือดอุ้ยยุงหลายด้วยค่ะน้องๆค่ะ อ้นี่ค่ะประการโกอือฮึดอกกุหลาบค่ะบางอันก็ไม่สมบูรณ์ค่ะน้องๆค่ะนี่ค่ะสวนกุหลาบก็สโสดสะองนะคะซุ้มของบิชอปคาซึนก็เต็มค่ะหนูดอกเต็มเลยนะคะแล้วก็ชัวเอเมนเอลก็เหมือนกันค่ะมีทั้งดอกข้างล่างดอกข้างบนนะสูงมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะน้องๆคะ่ะวันนี้ประการอัปเดตกุหลาบดอกใหม่ลหลายๆดอกให้ดูเนาะก็มีดอกเก่าดอกใหม่บ้างผสมคระเขากันไปนะคะไม่ว่ากันนะคะขอบคุณมากนะคะที่กดติดตามให้ประการเนาะประการก็มีเพื่อนทางสวนกุหลาบนี่แหละค่ะนะคะไม่งั้นก็อยู่คนเดียวหงอยเหงาเหงาหงอยค่ะ <laughs> นะคะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมกันเนาะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ